สวัสดีครับผมช.ป๊อก channel ครับวันนี้จะพาท่าน นั่งรถทหารนะครับดูน้ำท่วม อุบลราชธานีครับวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ครับ สำหรับรถทหารนะครับนั่งบริการฟรีนะครับ จากฝั่งเมืองไปวาริน และจากวารินมาฝั่งเมือง บริการฟรีครับ จากฝั่งเมืองอุบลนะครับเริ่มต้นที่โรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ จุดปลายทางที่ เทศบาลวารินชำราบครับ แต่ผมจะลงที่หัวสะพาน ทางเข้าหาดคูเดื่อครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าน้ำลดประมาณ 10 เซนได้ครับ นะครับเดินทางนะครับออกจากโรงเรียนเบญนะครับนี่ผ่าน ประปาอุบลนะครับจะลงลำมูลน้อยสะพานลำมูลน้อย ไปเส้นรอบเมืองนะครับ ครับออกจากต้นทางก็ 17 นาฬิกาตรงครับ คนเยอะหน่อยครับวันนี้เพราะเป็นวันทำงาน ผู้คนที่มาทำงานฝั่งเมืองก็ กลับฝั่งวารินนะครับกลับบ้าน คนละเยอะนะครับ นั่น ครับเชิญชมครับไปเรื่อยๆ ครับก็สวนทางกับรถทหารนะครับขน คนมาจากฝั่งวารินนะครับอำเภอวารินเข้าฝั่งเมืองอุบลนะครับไปแล้วครับ ครับที่ท่านเห็นสูงๆนะครับเป็นคอนโดนะครับด้านซ้ายด้านขวามือ ด้านซ้ายต่ำนี่ก็ เป็นเซ็นทรัลนะครับนี่ก็รถบรรทุกครับ คนงานของบริษัทต่างๆนะครับที่จะกลับฝั่งเมืองนะครับ ครับมีรถทหารมาอีกคันครับ ทยอยกันมานะครับรถเยอะครับ นี่คือเซ็นทรัลนะครับ อยู่ที่ตั้งรอบเมืองนะครับเส้นรอบเมือง ครับที่ท่านเห็นเส้นตรงๆคือราวนะครับ ราวของถนน เอาฝั่งนู้นก็เป็น มหาลัยราชธานีครับของจังหวัดอุบล ในเอกชนครับมีเครื่องบินจอด นี่ก็น้ำท่วมครับ เลี้ยวซ้ายไปก็วิ่งตรงเลยครับตอนนี้เส้นรอบเมืองแล้วครับ ปกติเส้นรอบเมืองตัวนี้มี2ช่องทางครับ วิ่งได้เฉพาะช่องทางซ้ายมือนะครับ ทางด้านขวามือมันต่ำนะครับต่ำแล้วก็น้ำลึก เลยงดให้บริการเลยครับ ไม่ให้ใช้นะครับ รถทหาร10 ล้อได้ครับ ทาง ช่อง ทางด้านซ้ายครับน้ำแรงครับนะว่าเห็นเจ้าหน้าที่ว่าน้ำกำลังจะลดนะน้ำเลยไหลแรง ตัดผ่านถนนนะครับรถวิ่งก็ ทำให้น้ำกระจาย ครับตอนนี้ผ่านไทยวัสดุครับ ไทยวัสดุก็ปิดบริการครับน้ำเต็มเลย บริเวณกว้าง ครับที่ท่านเห็นคือปั๊มน้ำมันนะครับของปตท.นะครับปตท.ก็ท่วมเหมือนกันครับ ราคาน้ำมันก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นนะครับ ท่วม ครับผ่านโรงเรียนบ้านทับไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยนะครับสะพานลอยเพื่อจากหมู่บ้าน บ้านทับไทย ข้ามถนนมาเข้าโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนบ้านทับไทยนะครับอยู่อีกฝั่ง นะครับท่วม ถัดมาก็เป็นสุสานของ หมู่บ้านทับไทยนะครับเป็นหมู่บ้านที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ ครับตัวนี้คือโบสถ์ครับโบสถ์ของศาสนาคริสต์ทางหมู่บ้าน ข้างหลังโบสถ์ก็เป็นหมู่บ้านนะครับบ้านทับไทย หลังบ้านทับไทยหมู่บ้านทับไทยเราก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับ น้ำมูลเลยล้นทะลักเลยท่วมหมู่บ้านด้วย นี่ก็รถของคุณหมอพยาบาลนะครับเผื่อมีอะไรเกิดฉุกเฉินขึ้นมาจะได้ช่วยได้ทันนะครับ กำลังค่ำแล้วครับเกือบ6 โมงครับ ฟ้ากำลังมืด ครับรถทหารก็เบานะครับเวลารถ คันอื่นเขาสวนมานะครับเพื่อไม่ให้น้ำกระเพื่อมแรง อาจเกิดอันตรายได้นะครับ ครับที่เห็นข้างหน้าครับเป็นซุ้มประตูนะครับเป็นซุ้ม อยู่ที่เส้นรอบเมืองครับอยู่ตรง ทางเข้าหาดคูเดื่อนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่ผมจะลงนะครับตรงนี้นะครับ เห็นแสงเล็กๆครับเป็นนั่นเป็นเซเว่นนะครับทางเข้าหาดคูเดื่อครับถึงจุดหมายปลายทางผมแล้วครับและรถก็จะไปต่อ ที่เทศบาลวารินนะครับ เวลานี้เวลา 18 นาฬิกาตรงพอดีนะครับถึงนี้ 18 ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับจากโรงเรียนเบญนะครับ ขอบคุณครับ